โอ้ยนะเจนนะเจนจะเรียกมาทำไมแถวนี้ ให้มาแถวในเมืองด้วยอยู่ชานเมืองอยู่จะมาพามาอะไรเนี่ยซันเน่ซีเครตสปาโอ้ยพากูมาลงซันเน่ อยู่ที่จังกล้า ไปดูหนังหน้าหน่อยสิว่ามันยังไง โอ้โห
ท่านมอริส ท่านไปที่ใดมา
แปลกๆเว้ย
คงเดินทางมาเหนื่อยสินะ
แปลกๆมาก ใช่เดี๋ยว ทำไมมันแปลกๆอะไรขนาดนี้เพื่อนเราปกติทำไมไม่เคยนิ่งขนาดนี้พลาดตลอด ตอกตลอดตอกตลอดก็ยืนอะไร เอาเพื่อนฉันไปซะแล้ว
เรียกท่านเจ
เอาแต่โอ้ถวายบังกะโลท่านเจ
เฮ้ยโอ้
ยังไง
ไป เป็นไงมาไงนี่มาแถวด้านทองหล่อได้ด้วย
ก็คุณเธอนัดฉันไว้มาที่นี่ไม่ใช่เหรอมาทำเสน่ห์อะไรเสน่ห์ซีเครตสปา
No ซันเน่ Secret Spa
อ๋อซันเน่ฉันก็เรียกเสน่ห์
นัดมาที่นี่ซึ่งในวันนี้เราก็เลยคิดว่าอยากจะตอบแทนเพื่อนมอริสสักครั้งหนึ่ง
เจถึงขนาดนั้นขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
เฮ้ยแกอย่าเสียวอ่ะ
<laughs> นี่ฉันก็หวังมาตลอดนะฉันก็หวังตลอด
เดี๋ยว ไอ้นี่เพื่อนเห็นที่เราใส่ชุดสบายสบาย no underwear อย่างนี้ไหม
โอ้โหชอบมากๆเลยอันนี้
อย่าให้เปิดเพราะช่องนี้เป็นช่อง W Channel True 69เหมาะกับเพศสตรี
อ่าฮะ เหรอ
เหมาะกับ
เพศอย่างเราเลยใช่ไหมอ๋อถูกจัดไป
เราจะพาป้ามอ มาลงอ่าง
ลงอ่างเจ๊พามอลงอ่างเอ้าแม่เจ้าทำได้จะได้พ้อง
อู้กับเมืองครับ
เจ๊
เหนือแต่
อะเจ๊อะ
จะพามาลงอ่างนี่ น้องจับเด็กที่สองละ
โอ้ยต้องบอกมัก
บอกพอสามกัน
ตามบอกว่า
เดี๋ยวฮู้เดี๋ยวจะฮู้
ตามหัวกลางตายหน่อย
เดี๋ยวจะฮู้เนี่ยจับเด็กมาสามเนี่ยเด็กผู้ชายหล่อเจ้ะ
เจ๊ อะ
ไป
ไป
ตามมาเนี่ย
เลยเจ้า
เดินช้าๆนะจ๊ะ
จ้า หวานปากกูละ
คือว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่เขาจะใช้พวกว่าน
อ๋อ ไอ้ว่านักร้องเนี่ยเหรอใช่ว่านมาทำงานนี่เหรอ
ว่านเอทามอ่ะ
หวังอยู่
คือเป็นอย่างนี้ที่นี่ก็จะใช้ว่านก็เลยอยากจะพาป้ามอมาเราไม่ได้เจอป้ามอป้ามอคงถูกใจแล้วเดี๋ยวเราต้องลงไปแช่ในน้ำร้อนมาก
อ่าฮะ เหรอ
แล้วก็ขึ้นมานวดต่อบำบัดต่อ เฮ้ยเป็นไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวขอคุยด้วยนิดไม่ได้เจอนานทำงานอะไรเดี๋ยวทำอะไรมีงานมีการทำปะเนี่ย
ว่า ตอนนี้ก็มี อยู่ยังมีอยู่ก็ยังมีงานละครยังมีงานละครช่องเก้าสละโสดคอมพานี
อ๋อ
จะเล่นเป็นตัวประจำถูกตอนนี้เรตติ้งกำลังมาอยู
กำลังดังเลยนี่ ใช่แล้วก็มีละครบริษัทสร้างสุขของเจเจตลินนี่ผมก็ตามมาช่องเก้าแทน
่ อ๋อ ตามมาเอ๊ะได้ข่าวว่าจะมีขาดตัวอะไรสักตัวเป็นตัวตามมา
อยากดู
นะจัดเลยนะจัดเลยนะแล้ว
พี่กุ้งไอดีพาวเวอร์นะครับดูอยู่ก็จัดหมอลิสต่อ
อ่าฮะ นะฮะอันนี้รับรองได้ว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะฮะหมอการันตีนะฮะ
เดี๋ยวก็ยังทำเรื่องราวของละครอยู่นะคุณอ่ะเป็นนักแสดงอ่ะ
กับละครอยู่เป็นนักแสดงช่องทุกช่องเล่นได้หมด
ช่อง7ก็โผล่
ช่อง7ก็โผล่นะฮะก็ไปช่อง9ก็ไป11ก็ไป
ช่อง 3 ก็ไป สรุปเป็น
ไปทุกช่องนะ <laughs> มีรูตรงไหนลงได้หมด
ไม่ใช่หนู
อ๋อไม่ได้ดูละ
แต่ว่าก็
อันนี้ก็คืองานหลักๆส่วนอื่นก็คือเป็นงานทางด้านสังคมสงเคราะห์ซะเยอะ
ไม่มี
ก็ทำตอนนี้กำลังทำมูลนิธิที่เกี่ยวกับช่วยเหลือคนที่ติดยาที่กำลังพักฟื้นฮะก็เป็นคณะกรรมการก่อตั้งก็คือเราจะมีทีมทั้งหมดประมาณ7คนก็หาทุนมาเพื่อสร้างตรงนี้เราได้ที่แล้วที่นครนายก
อ๋อ ครับครับ คุณมอริสเป็นตัวแทนของคำว่า take and give จริงๆอบรมอีกแล้ว
เฮ้ย
ถวายบังคมก่อน
ทำไมบ้างกันเราฮะ
ดีเราจะจัดแขกเหรื่อของเราเข้าในห้องอ่านชื่อห้องสิ
ห้องนางใน
ดี
วินี่เขาบอกนะห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่แบบว่าสำคัญมาก
ครับ
ก่อนที่ใครจะถวายตัวให้กับระบบกษัตริย์เนี่ยนะต้องเข้าห้องนี้ก่อน
อ๋อจริงป่ะ
เพราะล้างข้างในให้หมดก่อน ถึงจะเข้านะถึงนางในไง
เชิญสิจ๊ะ
จะ
มีใคร
โอ้โห
นี่คือห้องนางในที่นำท่านมาแล้ว
เดี๋ยวเขาบอกนะห้องเก๋มากเลยนะมีสองเตียงคู่กันเลยนะ
ใช่ ก็คือซันนี่ซิกเกอร์สปาเนี่ยเขาก็ได้เตรียมไว้ให้กับพวกเราพวกผมขอบอกว่าวันนี้ขอเลี้ยงวันเกิด
อืมอืม
แล้วที่จะลงอ่างเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มลงอ่างสบายๆผมอยากให้คุณมอริสเนี่ยนะครับป้ามอนนะครับ
อ่าฮะ ทำอะไรคะ
จงทำตัว relax
โอ้ยใส่นี่ไม่ต้องแก้ผ้าได้เลยแก้ได้เลยอ๋อเหรอ
ป้าใจเย็น ป้าคนดูอยู่ที่บ้านเยอะเลยครับป้า
โอ้ยกลัวอะไรรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวแล้วโอ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องอายแล้ว
นะ เวลาคนเขามั่นใจเวลาเขาว่าเขาของเขา
คุณพ่อให้มาเยอะ คุณพ่อให้มาเยอะ
แต่ไม่ค่อยใช้ไง ป้ามาไปเปลี่ยนป้ามาไปเปลี่ยนชุดสบายๆก่อนแล้วเดี๋ยวเรามา
ใช้ผิดทาง โอเค
เข้าวิธีบำบัดกัน
ได้เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะ
เชิญทางด้านนู้นนะครับ อะไรครับ
ได้ข่าวว่าเอาไอ้นั่นมาส่วนของส่วนตัวมา
อะไรครับ
เป็นกางเกงในล่อเด็กฮะ
อ๋ออุ้ยไหนดูขอดูกางเกงหน่อยครับ
กางเกงล่อเด็กกางเกงล่อเด็ก
โอ้แม่เจ้านี่กางเกงมาลงสปา
ก็ใส่ ตรงนี้นะครับที่เหลือไม่ใส่
สีดูก็รู้เลยว่าชื่อป้ามอ
ตอแหลสตรอเบอรี่มาก
เชิ
จัด
ญก่อนเลยนะครับปิดประตูด้วยนะครับปิดประตูด้วยครับ ครับครับขอบคุณครับ จริงๆแล้วคุณผู้ชมครับผมรู้จักกับมอริสเคมานานแล้วนะแต่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจริงๆชื่อจริงของเขาคืออะไรไม่เคยให้เห็นไม่เคยให้ดูวันนี้มันไปเข้าห้องน้ำเปลี่ยนชุดขอดูทีหนึ่ง ต่อตังนะครับเจอแล้วบัตรประชาชน มอริสเคชื่อพนมชัยสมัครพันธ์นะก็มอเราชื่อพนมชัยสมัครพันธ์โอ้แม่เจ้า มารีบกลับ
เสร็จแล้วพร้อมยัง
ได้เลย ได้เลยครับป้ามอ
แต่แล้ว
อ๋อไม่มีอะไร ป้ามอโอ้แล้วป้ามอเมื่อกี้เราแบบถามจริงเมื่อกี้เราละลาบละล้วงไปนิดนึงนะ
นิดหนึ่งจ๋าจ้า อะไรอ่ะ เรื่องอะไรใครยังต้องรู้อะไรฉันอีกก็ได้มาทุกข้อมูลเข้าไป
ไม่ เราเพิ่งรู้ว่าชื่อจริงๆป้ามอไม่ใช่มอริสเค
อ๋อ ใช่ใช่
ในชื่ออะไร
ชื่อจริงๆเราเหรอ
ศรีสุดาเหรอ
บ้าคนผู้ชายหรือชื่อศรีสุดาอะไรล่ะ
ชื่อพนมชัย
ชื่อพนมชัยสมัครพาน
ไม่เคยบอกโกหกมาตลอดเลย
ทำไม
ไม่เห็นบอกอะไรเราเลยไม่เคยเห็น
อ๋อนี่แกต้องรู้ทุกเรื่องฉันทุกเรื่องเลยยังไงฮะแล้วต้องบอกหมดเลยต้องรายงานหมดเลยว่าฉันนี่ชื่อจริงชื่ออะไรอย่างนี้
อ้าวถ้างั้น
นี่
มอริสเคมาได้ไง
มอริสเคมาจากว่าตอนนั้นที่ไปอยู่กับมิชชันนารีที่เป็นคนอเมริกัน
อ๋อ
แล้วเขาก็แบบว่าจะเรียกแบบว่าพนมชัยอะไรเงี้ยยามเนี่ยก็แบบ
พนมชัยพนมชัย
พนมชัยพนมช่วยช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็เลยบอกว่าอยากได้ชื่อใหม่ไหมเราก็บอกอยากได้เพราะเราปลื้มอยู่คนหนึ่งที่แสดงหนังเรื่องทองภาคหนึ่งอ่ะชื่อเกรซมอริส
ไม่ได้
เราชอบเขาไม่ใช่อันนั้นเกรซโจนเกรซมอริสเนี่ยเป็นคนที่มาเล่นหนังของอาฉลองภักดีวิจิตรเรื่องทองภาคแรกจำไม่ได้
โทษ ขอโทษเกิดไม่ทัน
ก็รู้ก็ไม่ห่างกันเยอะนะ
อ๋อเรื่องเลยชอบเขามอริส
ชอบก็เลยเอานามสกุลเขานะมอริสมาตั้งเป็นชื่อเรา
แต่ตรง ที่ผมสงสัยอันหนึ่ง
ทำไม
มอริสอ่ะโอเคเข้าใจได้ชอบนักแสดงคนนี้แล้วก็
อ่าฮะ
คุณครูที่เลี้ยงป้ามอมาอย่างเงี้ยแต่เคเนี่ย
เคก็
หมายความว่าเค
ไอ้นั่นไง ก็คือนามสกุลของครอบครัวนี้เขาคือนามสกุลแคลปเวอร์
ผมก็นึกว่าพูดถึงเค
ไม่ใช่ บ้า
ตกลงมอริสเคก็คือเป็นนามสกุลขอ
ไปนามสกุลจริงๆแล้วนามสกุลแคลปเวอร์ใครที่เล่น
งคุณ
Facebook จะเห็นว่าจริงๆชื่อและนามสกุลจริงๆแล้วนั่นคืออันนั้นไง
อ๋อ ผมไม่สงสัยอยู่สรุปคือชื่อมอริสนี่เป็นชื่อที่ตั้ง
ตั้งขึ้นมา
ด้วยตามคนที่เราประทับใจส่วนเคเป็นนามสกุล
ประทับใจและนามสกุล จริงๆที่เราจะใช้นี่แหละ
อ๋อแต่ชื่อในไทยมันก็มีตอนเด็กเป็นนายพนมชัยสมัครพันธ์แต่เห็นบอกจะไปเปลี่ยนล่าสุดจะเปลี่ยนใช่ไหม
นามสกุล อ่าฮะใช่ ใช่พนม จะเป็นกลสี
สีอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรได้